ลืมฮอดไผ่หญ้าแม่นบ่
ลืมฮอดไผ่หญ้า
แดงนะคะอยู่ที่
ปีกายบ่ไผ่ปีกายนี่
บ้านแม่ไหมเซียนไหมค่ะ
ครับ
โอ้ยมันเย็นไข่มันตกใส่มือ
เอาให้เหมือนแน่
พ่วงไปมาบ่เห็นบ่
ปล่อยออกก็บ่เห็นนี่ปล่อยไล่เขาก็บ่เห็นงัวได้อยู่นี่
มาแล้วเที่ยนึงแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่า มาเมื่อนั้นแม่ไหมเราบอกว่า บ่ทันได้คักใจว่าซั่นค่อยมาใหม่เด้อว่าซั่น คุณยายเราบอกว่ามาใหม่เด้อว่าซั่น เอามื้อนี้ก็มาพ้อกันยามค่ำยามแลงเนาะพี่น้องอากาศเย็นๆแดดลมลมตกนะคะ มายังเว้นฮ้อนจ้าพี่น้องเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะยากแรงยากง่ายแน่อยู่เนาะจ้า
นี่สิเอาตัวนี้เอาบ่
เออเดี๋ยวแล้วมันนี่สิเขียนดอก
หนึ่งสอง
กันออกมาแล้วแม่นบ่แม่บาดนี้
มาเบิ่งแนวทางแม่ไหมสะก่อนจ้า
แม่น
มาดูแนวทางยายไหมก่อนนะคะ
กันเป็นกัน
เขียนเอาดอก
เรากำลัง เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วว่าซั่นเมื่อเมื่อนั่นเป็นจังไดบุเนาะแม่เนาะเป็นบ่แซ่บบ่อร่อย
เมื่อเมื่อนั่นเป็นอันบ่ได้เฮ็ดไว้ท่าหมู่ ก็เลยหมู่มาตำทั้งข้างหลายโพดบัดนี้เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้อยากอายกะท้อกัน
จ้า อืม
เป็นยั่วหยกติ
อืม เอาแล้วมานี่เขียนเจ้า
จ้า เดี๋ยวอีแม่อธิบายรถ
ตัวเลขข่อยมันบ่ตรงบ่เที่ยงบ่งาม
นี่ขากล้องเด้อนี่ นี่ขากล้อง
โอ
สนิทพิเศษเลย
้เราเฮ็ดไว้งามเลยตอนนั้นน่ะงามเลยที่นั่นแม่ตีกรอบไว้อย่างดีเลย
อืม บุ้ยเด็ดเป็นเด็ดพี่น้อง
มันบ่เที่ยง
มันบ่เที่ยง
มันบ่เที่ยงมันบ่งาม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งมื้อนั้น
มันบ่ได้เป็นครูมาหลายอาทิตย์แล้ว
มันตรงกันบ่กับมื้อนั้นฮะ เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ตรงอยู่หังที่น้อยก็เก่าคือได้บุ
บ่ บ่
อันนี้คือกันแล้วเนาะ
เออ
กันแล้วนี่
ได้มากใจแล้ว
อืมได้มากได้คักแล้ว
บัดนี้แซ่บแล้วนี่
กันออกมาแล้วเด็ดแล้ว
แซ่บแล้ว ห่วยกะว่าแม่นสิถือพุ่นละ
นี่เด้มื้อนั้นเนาะแม่ดู
เออ
มื้อนั้นดู
แม่นแม่นมื้อนั่นล่ะนี่ แล้วมานี่เขียนเอาแล้ว
จ้ะ มันตรง
ได้ มีมีหาเก็บอยู่บ่อยู่นี่
นี่สิบสี่คู่
บ่มีจ้ะ
บ่มีดิเนาะ
แต่ว่าเอาชุดนี้แมันบ่แม่
เอาเอาชุดนี้เอาชุดนี้
ลงทุนชุดนี้เนาะ จ้ะเอาเขียนใหม่จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยสิเขียนไว้หันตัวใต้มา
บ่บ่มันสิหลายแม่มันสิหลายเอาคนละหนาเลย
อืม
ถามเราก่อน
ถามแม่
จักยากบ่ยากนี่เขาเขาง่ายข่อยก็บ่ทันได้กินดิ
<laughs> ฟังเขาง่ายเ
โอ้โห
ว่าบ่ทันได้กินกิน
ฮ็ด
โอ้ยเข้าง่าย
สามสี่คำพ่อ พ่อได้กินยาว่าซั่น
มันสิเป็นข้าวแรงแล้วตัวนี้
เออ
มาเขียนก่อนเด้อพี่น้องเอาฟังคุณแม่เรา
เขียนซะ
เว้าสู่ฟังเรามั่นใจมันอกมั่นใจซ้ำใด งวดนี้
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีครับ คุณน่ะคุณแม่ธรรมดาเด้อ
ก่อนนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่มาในวันนี้ตอนตัวบาทนี่พี่น้องทั้งหลาย
<laughs>
เอาละพี่น้องเฮางวดนี่
น่า
เอา
น่ะเอ้า
เอาบ่
เอาเลย
เอาเลย
เอาให้เต็มที่
เอาให้เต็มที่
เต็มที่เต็มใจเด้อพี่น้องเอ้ย
มักคักแล้วบ่แม่บาดนี้
มักคักแล้ว
มามื้อนั้นบ่ทันได้กัน
มาเมื่อนั้นบ่ทันได้กันบ่ทันได้เขียนได้เลยเมื่อนั้น
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาต่ำทั้งข้างหลายโพด
<laughs>
อยากอายเพิ่นก็ท้อกันทั้งเฮ็ดบ่เป็น
ครับ
คันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวใครอยู่ดิติ
คันอยาก คันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวใครแน่อันนี้แต่พ่อตาคำมีเว้านำก็บ่เว้านำเพิ่นนี่นี่
<laughs>
<laughs> จังมาเพิ่นได้ไล่หนีตัว
จนได้ไล่หนีติหนีติโอ้ยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเมียๆเนาะผู้หนึ่งเก่งแต่เลขเนาะก็ได้บอกกันหนีทนตัว
ให้ไปนำแหน่บ่หนีดอกว่าซั่นดอกไปเจ้าไปไสก็สิไปนำกันนี่ล่ะว่าซั่นดอก
เออ
เฒ่าแล้วล่ะว่าซั่นดอกว่า
ฮอดบ่เครียดมีแต่อยากหัวบ่ยาย
<laughs>
ฮอดบ่เครียดให้เล่าบ่
บ่
เราเป็นคนอารมณ์ดีอยู่คุณแม่พี่น้อง
เออ
คนอารมณ์ดีอยู่แล้วเนาะ
ไปไสก็ไปนำได้นำกันนี่ล่ะว่าซั่นดอก
เฒ่าซ่ากันมาคักแล้วติ
คิดดีๆเด้อก่อนสิไล่เมียหนีว่าซั่นบ่ได้แต่งเมียบ่ได้ไปแต่งพ่อบาทดิว่าซั่นแหล้ว
เออ
เออ
<laughs> เมียบ่ได้ไปแต่งกับผัวดิว่าซั่นดอกว่าเพิ่นว่าแต่งก็บ่พอสี่หมื่นดอกว่าซั่น <laughs> ปาดที่โธ่ว่ะ
<laughs>
โธ่
<laughs> ใจกูก็ใจตัวนี่คันเป็นจั่งซี้วะ
โอ้ย โอ้ยจังว่าพ่อตอนเถียงกันเนาะคือสิฮาแต่ว่า
<laughs> นั่งอยู่นี่ล่ะนั่งเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
ติ
หมู่เพิ่นก็ฟังอยู่หั่นเขาอยู่มันท้องก็ฟังอยู่หั่นล่ะ
บ่
อ่า
เขาก็หัวขวนอยู่
แต่งแต่งสามคนบ่พอหมื่น
โอ้
<laughs> มาแล้วเว้ยได้ยินแล้ว
มาแล้วบาดนี่
แต่งสามคนบ่พอหมื่นว่าซั่นพี่น้อง
โจกบ่มีอีพ่อ
บ่
เจ้าเอาโจกไว้ใส่
เอา
เอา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 เลือดเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดบ่บ่
นี่นี่โจกมันคาอยู่นี่
บ่
นั่นนั่นนั่นอยู่ในถังน้ำมันน่ะ
ไปหาเอาไม่พุ่น
แต่งเท่าไหร่แต่งยายไหมคุณตา
สองร้อย
สองร้อยว่ามันสองหมื่นพุ่นเด้นั่นน่ะ
สมัยตะกี้
หรือสองแสนพุ่นบุ
เอาใส่มือให้แม่ยาย
เอาหาสองคือดูแท้
เอา
มันมันดูบ่ตัวใดมันดูก็ลบออกซะ
จ้า ซ้ำ มันซ้ำนั่นนี่เนาะ
เอาใส่มือให้แม่ยายพันหนึ่งครับ
ติ
น้องนั่นก็กินน้ำกันเบิดหลาย
เออ
เออ
สองหมื่นสามหมื่น
เราผู้งามดีนี่แต่เป็นสาวเดี๋ยวนี้เรายังจุยวุยอยู่เนาะยังสิกล้าเราหนีอยู่นี่แหม
จน
สี่หนึ่งกับสองเทียหนึ่งหกกับสองเทียเห็นบ่
บรรยากาศบ้านไร่บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อบ่มัน
เออตัวใดมันซ้ำกัน เอานี้อย่าให้มันซ้ำกัน
อันนี้คืออยู่นานะครับบ่แม่นอยู่บ้านนะครับผม
อืม หนึ่งหกกับสองเทีย
อัน โทรไปให้ร้านให้ลูกอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองหนึ่งบาท
ซื้อเลขห้าน้อยมันโดดว่าบ่ซื้อเก๋บ่มีเงินหลายอีแม่ว่าซั่นอัน
อันนี้เป็นพิธี
ครับ
หาบ่ถือก็จักสิเอาอิหยังซื้อให้ลูกกินว่าซั่น
อืม
มันว่า บ่ซื้อละแม่ว่าซั่นฮ้วยบ่หารสิได้บ่เงินว่าซั่นดอก
ถือกบ่ล่ะแม่บาดนี้
อันมันบ่ซื้อให้
คันแม่นซื้อก็ถือกละติ
บ่ทันได้ยิน
ถือกบ่ อ๋อ
เลขลาวเฮ็ดเป็นบ่แม่เลขลาว
ข้อยก็เอาซุมนี้แหล้วเฮ็ดซื้อ
บ่
ก็ถูกอยู่เดะล่ะ
ติ
เออ
ซื้อเหล้าซื้อฮานอยที่ก็ซุมนี่ล่ะติ
เออ
เฮ็ดลาวมื้ออื่นลองแหน่ไปหยัง
เฮ็ดก็เอาซุมนี้แหล้วไปซื้อ
บ่เอาซุมนี้ไปซื้อเลยแม่นบ่
เอาเอาข้อยอยู่ร้อยเอ็ดข้อยก็เอาซุมนี้ล่ะซื้อ
โอ้พี่น้องเอาซุมนี้ไปซื้อเลยเด้อลาวนะครับ
แต่ว่าซื้อนำบ้านเรานี่ข้อยบ่มีบ่อนซื้อ
เบิ่งดูมันเข้ากับเลข โอ
หือห้มู่เจ้าขายอยู่บ่
บ่
บ่มีบ่ขาย
จังหวัดใดน้อครับว่าซั่นอยู่จังหวัดอุดรจ้า
อยู่อุดรอยู่พิบูลรักษ์จ้า
เราเรา
ครับ
ค่ะ
ว่าสิเฮ็ดสองหา
บ่
เห็นแล้วไปเห็นเล่าแล้วไป
เห็นอยากเบิ่งความงามบ่เฒ่า
เบิ่งความงามจูนพูนแล้วล่ะ
เป็นจังไดยังสิกล้าไล่เล่าหนีอยู่บ่พ่อ
อยากเบิ่งความงามบ่
ไล่หนีน่ะมันบ่
ไปนั่งเฮียงกันจักบาทด้วยล่ะ
เป็นหยังคือไล่หนี
โอ้ยบ่บ่ให้เรียกเป็น
เฮอตา
ฮะ
เป็นหยังคือไล่เล่าหนีก่อน
มันบ่ดู
<laughs> มานั่งเฮียงกันจักเบิดให้ เอฟซีเห็นนั่นนี่
เอาคุณยาย
บ่บ่
โอ้เอาพูดแล้วบ่
เด่น จ้าเด่นตัวใด
เล่นตัวใดติ
ย้ายเข้าไปเถอะ
จ้าเน้นตัวใดเอานี่นี่ปากกาแดงเอาให้คุณยายวงกลมให้
ใช้บุ
<coughs> เอาเล่นตัวใดเนาะคือลืมแต่เนาะ
เอาทบทบมันหมานด้วยบัด
มากตัวใด
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนทางที่คุณยายนั่นอยู่ไสล่ะ
ปีนโจทย์มันกันเด้อ
เอาอยู่ไสเราตีตารางไว้ยะนาง
อยู่หั่นล่ะ
มื้อนี้มาเอาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายคุณแม่ไหมนะครับคุณยายไหมนะครับเพราะว่ามามื้อนั้นคุณแม่เราว่าเราบ่ทันได้กัน
มื้อมื้อนั่นก็คั่วออกจากนี่ดิเนาะ
ครับก็พวกอย่าง
บ่
คั่วออกจากนี่ก็ว่ามันสิถูกเนาะ
นี้ล่ะ
จ้า
ครับ
มันหลุดมาแต่ไสหนึ่งหั่นน่ะ
ฮะ
อันอยู่นี่มันคือบ่มีซั่นดอก
หนึ่งแปดอะ แปดหนึ่งน่ะ
บ่
หือมันมีอยู่บ่หือ
แปดหนึ่งบ่มีงวดก่อนน่ะมีแต่แปดสอง
หนึ่งบ่มีอยู่ในสูตรนี้ดิเนาะ
จ้า
ข้อยก็เอาซุมอยู่นี่แหล้วมื้อนั้น
อืม
หือมันหือมันมันมีอยู่ข้อยบ่เอาบ่
แปดหนึ่งบ่
เออ
ก็สิแม่นตัวมีอยู่
มันออกแปดหนึ่ง
อืม
แม่มีแต่เน้นให้แปดสองสองแปดกับแปดสามแปดห้าไปจั่งซั่นน่ะ
เออ เน้นแปดเนาะ
ครับ
เป็นอะไรคือจังมาคล้องฝ่าย
มื้อนั้น มื้อนี้ข่อยสิเน้นหยังข่อยคือบ่รู้จักตัวสิเน้นหั้นนี่
เอาก็เน้นคือเก่าครับเน้นแปดเบิ่งดูเอามักตัวใด
มัก มักตัวใด
มักตัวใดคุณยายมักหยัง
ครับ
ก็จั่งว่าว่านี่ล่ะข่อยคือมักหมดซุตัว
โอ้โห
มักบ่ซื้อตัวเน้นบ่ซื้อตัวกับหัวซักตัวละ เอฟ ซี
ในใจอยากได้หมดบ้านนี่เนาะ
ปะโถคุณตา ใจเราก็สู้อยู่เด้
โอ้ยเอาเด้อ
ในใจอยากได้หมดบ้าน
เอา
นี่ตัวหนึ่ง
มาหลายๆลูกเอามาเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยให้นี่
นี่ตัวหนึ่ง
มาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
ตัวมักตัวมักมักหยังก็บ่คือมักเจ้าดอกเฒ่า
นาน
<laughs>
เห็นบ่
ตำหวานตำหวาน
ถึงตัว
ผู้เฒ่าหวานบ่คือผู้หนุ่มหวาน
เป็นแต่มีความสุขอยู่เว้ย
ผู้เฒ่าหวานบ่คือผู้หนุ่มหวานว่าซั่น
ผู้เฒ่านี่ล่ะ
นี่นี่เอาเอานี่นี่ตัวข่อยมักเอา
เอา
นั่น
นั่นโอ
นั่นวงกลมมาแล้ว
นี่ล่ะ
้
หาหางเท่านั้นนะครับนอกนั้นเป็นตัวร่อง นะครับ
โอ้ สุดยอดเลยเอาคุณยายโชว์บาทนี่จ้า
ตัวตัวเลข
โตว่าจังไหนฮะ
นี่ละถือ
บ่
อืม
ถือให้เอฟ
รบกวนโดน
ซี
ขึ้น
ดอกเพราะ
เพิ่นเบิ่ง
เลยเอาขึ้นเอาขึ้น
ว่า มันเป็นย่ามแรงแล้วนะครับ
นี่ล่ะพี่น้อง
คุณยายสิเฮ็ดกับข้าว
อืม
พี่น้องอีพ่ออีแม่เฮา
แล้ว
มักน้ำกันบ่มักน้ำฉันบ่จ้า
เดี๋ยวก็เด้อแม่เด้อ
มักน้ำกันเด้อ
แยกจักน้อยนะ
ให้หัวใจตรงกันเด้อคนมักกันมันจังค่อยได้น้ำกันดี
โอ้มันคือขาวอากลากแต่ว่า
มักนำกันแล้วจังค่อยได้นำกันบ่มักนำกันก็บ่ได้นำกันล่ะเนาะ
มักบ่มักนำกันบ่
เป็นจังไดคือได้มาอั่นเฮ็ดน้ำเพิ่นก่อ เจ้า
เพิ่นบ่มีเวียก
คนอยากรวยเนาะ
อีแม่แงกมา
คนอยากรวย
เออ
คือกันกับข่อย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อนะครับ
จ้า พี่น้องเบิ่งน้ำกันคักๆเด้อ มักตัวใดก็โทรมาเว้าสู่ฟังแหน่
อยู่ไสละเบอร์โทร จำได้บ่
ถ้าเอาอันนั้นมาให้แหน่
ลงเบอร์ลงเบอร์เลยคุณยาย
ลงเบอร์เลยห้าโซห้าหมาน
อันอันโทรศัพท์อยู่ในอันนั่น
จ้ะ คันลงเบอร์โทรจังซี่ได้หมู่โลดเด้
<laughs> อย่าลีลาหลาย
ได้เพื่อนโลดดิคุณยาย
เฮ็ด
ได้ดิอัน
เพิ่นก็สิโทรมาเล่นนำ
เที่ยวอยู่หนองคายเลยบ่ทันได้รู้จักกัน
อืม
แต่พัดอันอันเราเฮ็ดงัวเหยียบ
เดี๋ยวเราเบิ่งอยู่ตอนนี้แม่ฝากฝาก คิดฮอดคิดถึงเล่าโลด
ฝากเบอร์โทร
อีแม่เสงี่ยมอยู่อั่น
อ๋อคุณ
อรัญญประเทศพุ่น เราก็บ่รู้จัก
โทรศัพท์เพิ่นอยู่ไส
อีแม่เอ้ยเบิ่งเอาเบอร์ลูกเด้อ
คุณพัฒนา
อยู่ใน อยู่ในหันน่ะเฒ่ากะซั้นเอามาให้ข้อย
หาหนึ่งหาสองหาสามบ่จ้าพัฒนาเราบอกว่าเรามักหาหนึ่งหาสองหาสาม
จ้า
บุ้ยถุง
ขนมก็เปิดไว้แล้วที่บ้าน
ขนมพี่น้องตะเฒ่า
พี่น้องมาแต่ไส
พี่น้องคนสวยเพิ่นเอามาให้กินให้อยากนำเฮาให้เฮากินอยากก็กินเลย
เอาไป
พี่น้อง YouTube นี่ล่ะ
อืม
เอามาฝาก
อ่าเดี๋ยว
เทิงยาเบาหวานก็หลายหลาย <laughs>
พุ่นน่ะเข็มบานนี่
ใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นนะครับตอนนี้กำลังค้นหาโทรศัพท์จักสิเห็นบ่เห็น
เห็นเห็นเห็น เห็น
เห็นแล้ว
พุ่นน่ะ
เอาเห็นแล้ว
บาน
โทรศัพท์เราก็ซื้อมาเด้
ไปเอามาเลยสิบ่เห็น
ใส่เบอร์
เขียนให้แหน่
เขียนเบอร์โทรให้
เขียน
มาคุณยาย
เรา
ทั้งอยู่ทั้งหลัง
มาบาทนี่
พี่น้องใจเย็นๆนะพี่น้องอย่าอารมณ์เสียเด้ออยู่กับคุณยายนี่มิตรอารมณ์ดีทั้งนั้นนะครับ
พุ่นน่ะเข็มฉีดยา ซะแล้ว มาคุณยายปากกาแดงมาเนี่ย
อุ้ย เห็นเข็มก็ขนคิงลุกแล้ว
เบอร์โทรคุณยายไหมเด้อพี่น้อง ลงเบอร์โทรให้ได้เซี่ยวได้ฮอดผู้บ่าว
อืม
<laughs> คุณตาอย่าไล่แล้วดีดีเด้อ
อยากได้อยู่ผู้บ่าวก็ได้ มานึ่งข้าวสู่กิน
มาโลด
ศูนย์แปดสามหนึ่งสามสองหนึ่งหนึ่งห้า
ที่
ฟังฟังฟังตาแล้วว่าหยังก่อน
ศูนย์
ที่หน้าก็หลายอยู่บ่ปลุกไว้พิตุพี่ลงฮ้อนท้องออก
โอ้ย
คือสปอร์ตแท้คุณตา
สิบ่ตีมวย
<laughs>
จ้างก็บ่ตี
สิบ่ตีตั้งน้ำมากินนะเฒ่า
ไปตีให้หยัง
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ เห็นบ่
มวนเป็นมวนเด้อพี่น้องอยู่นี่
เอาโจกเอาโจกมามาตักน้ำสู้กินเนี่ย
ผู้ใดก็บ่คือเจ้าดอกเฒ่าติคุณยาย
บ่แล้ว
เป็นแต่มีกำลังใจเด้
ว้า
เราหายงัวมาฮอดพี่มีแต่คำหวานแม่อยู่นี่แม่
<laughs>
มีแต่คำดีบ่มีคำสมคำเข้มนะครับคุณแม่ไหมเราเว้าดีดี
อ่าคุณยาย
เว้ากับ
มันมาเบอร์โทร
คุณพ่อนะครับ บ่มีคำสมคำเข้มเลยนะครับ
นี่เนาะเบอร์ใต้นี่เนาะเบอร์โทรนี่เนาะ
จ้า
ครับ
จ้าแดงๆนั่นละ
เอาโชว์คุณแม่โชว์
โอ้
อืมอืมอืม
กล้องไม่ชัดเลย
เอาเบอร์โทรก็อยู่นี่เด้อพี่น้อง
เอายกขึ้นอีกแม่
จังซี่บ่
อ่ะ
ครับ
จ้า
โทรมาเล่นน้ำแม่ยายเด้อพี่น้อง
ชัดบ่ครับชัดบ่
มาเล่นน้ำเล่าแน่ <coughs> เพื่อนอยู่หนองคายบอกคุณยาย
จ้า
เอาเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเด้อจ้าโทรมาเล่นน้ำคุณยายแล้วแน่ ค่ะ
รักเอ้ยขึ้นฮ้อนเฮาเอาเบอร์ได้ให้ได้เด้อนี่เด้อ
ข้างข่อยเหลี่ยมเหลี่ยม โทรศัพท์เพียงนี้ ไม่ชัดจ้า
แม่เสงี่ยมอยู่อรัญญประเทศแม่
มั่วมั่วไม่ชัดเลย
โทรมาหาลูกเด้อแม่
อืม
เบอร์บ่ได้ฮอดแม่เพราะว่าพ่อตาเฮ็ดงัวเหยียบ โทรศัพท์ <laughs> แล้วได้ไปซื้อเอาใหม่
เดี๋ยวกันเด้อ
บาดนี้ละบาดเพิ่นสิเห็น
เต็มเต็มเลย
อืม
บาดนี้ล่ะ
โทรศัพท์ผมเซ็ตหน้ากล้องกันเด้อพี่น้อง
มันเหลี่ยมชัดบ่จ้าสัญญาณเป็นยังไง โอ้ย เอฟ ซี คือมาหน่อยแท้น้อ
ชัดบ่ครับพี่น้อง
งวดที่
อืมก็ไปอยู่มุมนี้ดูคือ
ได้ขึ้นหน่อยแท้ติ
อ่ะ
เหลี่ยมเด้อ
งวดนี้งวดสิได้แม่นบ่คุณยาย
อืมวันนี้ได้เด้อ
คุณยายว่าจังไดก็งวดนี้เอาเลย
งวดนี้งวดที่ถืองวดที่ได้ เอาแขนๆเลยเฮารัดมานี่
จ้า
ห้าสองสามแปดหนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งเด้อตัว
เห็นคักบ่
เห็นคัก
ตัวเน้นบ่
ตัวเน้นเล่าตัวเน้นตัวมากเล่า มัก
อ๋อ
แม่หยังฮึข่อยลืมชื่อเจ้าแล้วดิ
น้ำ แม่นาง
แม่นาง
แม่นางแม่นางน้องแม่นวล
น้องบ่ฮึเป็นพี่เพิ่น
เป็นน้องเพิ่น
บ่
จ้า
ไทเฮียนนี่มีแต่คนงามๆดิ
จ้า
แม่น
บ่
งามคัก
ห้ามบ่แม่
งามงามตัว
อืม
ผู้นี้แฮงงามกว่าหมู่บัดนี้
<laughs>
<laughs> รัดมานี่นี่งามกว่าหมู่อีหลี
หนูนี่บ่ บ่โอ้ยแม่นแม่นบ่ล่ะแม่
แม่น
โอ้จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
แม่น
อ้าวพี่น้องอันมักน้ำแม่ยาย
ที่ชม
สวัสดีครับคุณพ่อตา
ไหมกะ จัดน้ำเพิ่นเด้อ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนั่นล่ะมักกะจัดคัดกะพาน
อ่าเนาะ ชัดบ่ครับ
เพิ่นว่ามั่ว
จับเองเลย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อ๋อ
เห็นชัดบ่
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเด้
เดี๋ยวสิได้จับเองแล้ว ครับวันนี้เอาน้ำเหล้ามาให้นะ
อันนี้ลงแล้วบ่เจ้า
ยัง
นี่ อันนี้
ยัง
อุ้ย
มักสามหาเด้อว่าซั่นเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวค่อยมาเอาน้ำคุณยายไป เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งใกล้ๆอาจ้าชัดบ่ค่ะ คุณยาย
สาวหาคนมาเบิ่งนำก็มักหลายอยู่เดะ
แมนแมน สามห้านี่ล่ะ สามห้านี่ได้หลาย เสี้ยนหลายสำนักอยู่ดิแม่ตรงกันหลาย
จ้ะ
เฮ็ดหน้ากล้องครับ
ตัวเด่นเน้นหนักห้าสองสามแปด หนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ส่วน ซุมนั้นบ่ได้วงกลมนั่นเอาเป็นตัวกันตัวรอง แต่ว่าซุมวงกลมนี่คุณแม่มักพิเศษซื่อๆมักพิเศษเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
แต่เลขเลขซุมื้อมันน่ะเฮ็ดยากแหม
อ๋อเลขน้องออมแอม ได้ตัวไหนครับ เลขน้องออมแอมแปดหนึ่งห้าจ้า
เขาก็เขาอยู่นี่พอดี
ค่ะ เลขน้องออมแอมได้แปดหนึ่งห้าเด้อ เข้าตัวคุณยายวงกลมเลย
จ้ะ
อู้หนึ่งห้าห้าหนึ่งเลขกลับกันตัวนี้คุณยาย
โทรศัพท์วูบวาบวูบวาบ
เอาว่าจังไหนบ้านี่ฮะเห็นอยู่บ่อยู่ไกลๆปานนั่น
บ่เห็น
เอาน้ำคุณยายไป มาคุณยายมันไกลเพิ่นบ่เห็น
มันเหลี่ยมไหม
มันเหลี่ยม
แดดคือหมด
ลงรถอันลงรถโอเค เอาพี่น้องไปยังไง
โอ้ ขอบคุณค่ะ ได้กินแล้วตัวนี้น้ำ
จ้ะ
วานบ่ทันได้ตักมาให้
ชัดบ่ครับบาดนี้
เราก็ดีปานนั่นล่ะเราผู้ร้ายปากแข็งซื่อดอกคุณตาน่ะ
ชัดยังครับแคปหน้าจอเลยนะครับตอนคนหลายๆก็บ่ชัด เอาตามนี้ตามนี้พี่น้อง
มัน
มา
คันมัน
เอาถ่ายคลิปได้ เอฟ ซี นะครับผม
มา
สนใจเรามันสิแล่นมาหาหมู่เจ้ามันสิ
ทางสตรีม
มายืนเบิ่งแล้วมันก็สิ
ทางคลิปนะครับ
มักวางไหนมันสิเอาโลด
โอ้มันเล่งสะก่อน
มันเป็นจั่งซั้น
มันเล่งสะก่อนแม่น
เอา
เออ
บ่
ตามนี้นะครับมาดูมาดูอยู่บ่ได้โดดนะครับ
จ้ามา มาโหดดินั่นเบิ่ง
เอาขอบคุณคุณแม่เด้อครับเด้อขอบคุณ เอฟซี
จ้า
นะครับผมขอบคุณครับแม่
เบิ่งแต่คุณตาแล้วจับหมาไว้มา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 เดี๋ยวให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ข่อยเบิ่งท้ายคลิป คุณหนิงเพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ทันเห็นเลขนะจ้าเลขมีเท่านี้